ขอเลยฮะ กด subscribe ก่อนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ กดเลย ติ๊ง นี่ มา สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Home Tour นะครับ EP นี้ผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมจะโชว์ห้องนอน เพราะว่าอะไรฮะ ห้องนอนมันสำคัญมากอ่ะ นึกออกมากลับมาบ้านปุ๊บจะเข้านอน มันก็ต้องสวย สวยงามตามท้องเรื่อง ผมอยากได้แบบนี้ครับ มาอยากได้แบบนั้นนะฮะ แต่ว่าคุณเมียเขาไม่อยากได้เลยครับ คุณเมียเขาอยากได้แบบนี้ฮะ เราหรือจะไปกล้าสู้ <laughs> เอาวะ ตามนั้นก็ตามนั้นครับ ต้องทำการบ้านแล้ว ต้องหาผู้ช่วยซะหน่อย ใครจะมาเป็นผู้ช่วยดีนะ ฮะ เหรอ จริงเปล่า ดีมากเลยเหรอโอ้งานสวย งานเท่ งานเนี้ยบ ที่สำคัญ ไม่ทิ้งงานอ้อขอบใจมากเพื่อน งั้นแค่นี้นะคุณผู้ชมฮะ ได้ตัวช่วยมาแล้ว เพื่อนผมแนะนำมา เขาบอกว่าต้องมาที่นี่เลยฮะ ติดต่อไปเลย Haus36 ครับผม เขาบอกว่าที่นี่นะฮะ ไม่เคยทิ้งงาน งานสวย งานเนี้ยบ งานตกแต่งภายใน อยากได้แบบไหน บอกเขาไปโลดเขาจัดให้หมดเลย ไอเราก็เข็ดแล้วไง เคยโดนช่างเทมาก่อน เอาล่ะ ครั้งนี้ต้องไม่พลาดซ้ำสองอย่างแน่นอนครับ ว่าแล้วก็ติดต่อไปโลดที่ Haus36 ฮัลโหลครับผม Haus36 นะครับ คุยโทรศัพท์ทำไม ในเมื่อใช้ตรงนี้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ โอเค Haus36 นะฮะ ผมก๊อฟเบญจพลครับผม
ต้องการให้ช่วยอะไรคะ
ง่ายๆเลยครับพี่ คืองี้ฮะ คือผมจะตกแต่งแบบห้องนอนนะครับ เห็นบอกว่าออกแบบแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ เฉพาะที่อยากได้ได้เลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแบบในใจหรือยังคะ
ครับ ผมไม่มีสิทธิ์แล้วฮะ ต้องตามเมียครับผม ได้ส่งรูปให้ครับผม เป็นไงฮะ รูปที่ส่งไป ทำได้ไหมครับ
สบายมากค่ะ
ฮ่อ ทำได้ด้วยเหรอ สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่นะถ้าหากว่าทำได้ปุ๊บนะ ผมจะบำเหน็จรางวัลให้เป็นอย่างดี เพราะผมไม่อยากโดนเมียเล่นงาน ครับผม มาได้ไหมครับพี่
ไปตอนนี้ได้เลยค่ะ
จัดให้ได้เลยเหรอฮะ รับรองว่าสวยงามใช่ไหม ไม่ทิ้งงาน จัดไปครับพี่ ขอบคุณครับ มาเลย โอ้โห คุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้นี่เป็นไง ตุดยอด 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 นี่ตรงนี้ ตุดยอด สวยงามจริงๆฮะ รอดตายแล้วครับ นึกว่าจะโดนภรรยาทำโทษซะแล้วโอ้โห Haus36 นี่ต้องบอกเลยว่าเขาตัวพ่อตัวแม่แห่งการออกแบบการตกแต่งภายในจริงๆสุดยอดเฉียบขาดโอ้โหนี่ดูสิดูดีไซน์ นี่ให้ไปแค่รูปเองนะได้ออกมาเป๊ะตามภาพที่เราต้องการ สวยงามอย่างกระเสกเลยฮะโอ้ไม่ทิ้งงานไม่เทด้วยไหนเช็คของกันหน่อย สัมผัสเพียงเบาๆแล้วก็ โอ๊ยใช่เลยใช่เลย นี่เลยช่องนี้เลย จะไว้ทีวีจอยักษ์นี่ตอนนอนดูหนังโอ้ มันใช่อ่ะอันนี้แล้วดูเก็บสิโอ้ เก็บเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหงานเด็ดเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อันนี้ทำไมมันเลื่อนได้ด้วย ว้าว โอ้โห โอ้ โหเป็นแบบฟรีสไตล์นี่ครับนี่โอ้โห ช่องเก็บของมากมายถูกใจเมียแน่นอนปิดฮั่นแน่ เป็นแบบ close soft ซะด้วย อย่างนี้ก็ไม่พังง่ายนะฮะคงทนถาวรอย่างเฉียบด้านบนล่ะ แฟบ ป้า อันแน่ close soft เหมือนกันเลยโอ้โหนี่ดูช่องเก็บของดิ โอ้โห โอ้โห นี่วัสดุดีหมดเลยอะ ดีมากดีมากใจอะ Haus36 เยี่ยมจริงๆเด็ดจริงๆว้าว คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งมุมที่อยากนำเสนอนี่ทั้งแผงนี่เลยนี่ตอนแรกนะมันมีเสาของบ้านอยู่ผมก็แบบมันไม่สวยอ่ะไม่รู้มันจะแก้ยังไงผมเลยบอกเขาบอก Haus36 จัดการให้หน่อยดิแล้วดูดิโอ้โห สุดยอดนี่เขาทำเหมือนเป็นฉากครับคุณผู้ชมมากั้นเอาไว้ นี่แล้วมัน smooth กับตู้เสื้อผ้าตรงนู้น แล้วมันเข้ากับนี่โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ คุณพระแล้วนี่เขาออกแบบล้ำลึกไปอีกเว้นช่องบานหน้าต่างไว้ให้ด้วยฮะอันนี้ลืมบอกนะเนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่ตกรายละเอียดครับผม โอ้ สวยงามสวยงามไว้ใจได้ถูกที่แล้วก๊อฟเบญจพล Haus36 งานดีจริงๆคุณพระช่วยโอ้โห กระจกบานเบ้อเร่อ สุดยอดเลยจากนี้ไปเราจะได้เห็นหน้าเราชัดๆที่สำคัญได้เห็นหน้าเมียสวยๆด้วยแม่พอพูดถึงเมียไม่พูดติดขัด <laughs> อันนี้เด็ดกว่า จากนี้ไปถ้าหากว่าเมียอารมณ์เสีย เธอชอบกระแทกไงอันแน่อันแน่เอาสิ เอาสิเมีย ถ้าเมียแน่จริงเมียกระแทกสิ มา <laughs> เมียกระแทกไม่ได้แล้วเว้ยของไม่ปังด้วยกระแทกสิเมีย มา ตู้เสื้อผ้าโอ้ตู้เสื้อผ้าว้าว โอ้โห คุณผู้ชม ดูสิพื้นที่จำกัดมากเลยนะผมบอกให้ตรงเนี้ยผมมาคุยกับทาง Haus36 นะผมบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยแบบคือที่มันค่อนข้างคับแคบทำยังไงให้มันใช้ประโยชน์ในการเก็บเสื้อผ้าได้แบบได้เยอะหน่อย แต่พื้นที่มันน้อยผมก็ว่าไปให้เขาเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาพี่ก๊อฟเดี๋ยวจัดการให้แล้วคุณดูดิ กี่ตู้อ่ะโอ้โหลึกเข้าไปอีกนะ โอ้โหอันนี้อ่ะนี่โอ้ นี่มีที่แขวนพวกผ้าขนหนูอะไรด้วยเน็กไทเฮ้ยโอ้โห ออกแบบดีอ่ะ เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะตอบโจทย์ได้ดีมากเลยอ่ะ อุ้ยตายอุ้ยตายไว้กรี๊ดตกใจ 3-4 ที ที่จัดเลยนี่เฮ้ย ทำไมมันสวยโมเดิร์นขนาดนี้ โอ้โห งานดีทุกอนู ไม่ผิดหวังจริงๆนี่มีลิ้นชัก ถุงเท้าสิจ๊ะอันแน่ข้างบนเป็นไงบ้าง โอ้ยโอ้โห เฮ้ย จริงๆนะคุณผู้ชม ผมพูดจากใจเลยนะ ผมไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะ เฮ้ย Haus36 สุดยอดไม่เทงานที่สำคัญงานเนี้ยบงานสวยและดีมาก
คลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดนะฮะ คลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอ้า กดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับ สนุกจริงๆ สุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ